ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การสร้างรายได้ร่วมกับธุรกิจ Join&Coin ตอนนี้เป็นตอนที่1นะครับเรื่องรูปแบบธุรกิจ Join&Coin ครับแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมขอให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมสินค้าต่างๆเหล่านี้ก่อนนะครับว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำหรือเปล่าเป็นสินค้าที่เราได้ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันหรือไม่นะครับถ้าคำตอบคือใช่ ทุกท่านก็สามารถที่จะสร้างรายได้ร่วมกับธุรกิจ Join&Coin ครับ เพราะธุรกิจ Join&Coin มีรูปแบบการตลาดในลักษณะของร้านสะดวกซื้อที่ชื่อว่า J&C Shop ด้วยสินค้าที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อดังกล่าวนั้นนะครับ ในกรณีที่เป็นสมาชิกเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับคะแนน เพื่อสะสมครับแล้วนำคะแนนนี้ไปปันผลเป็นเงินคืนตามแผนการตลาดนั่นเองนะครับธุรกิจ Join&Coin มีองค์ประกอบ ที่เข้าใจง่ายๆอยู่ 3 อย่าง โดยเริ่มจากอย่างแรกครับธุรกิจ Join&Coin มีจุดเด่นคล้ายรูปแบบสหกรณ์โดยการแปลงรายจ่ายให้กลายเป็นรายรับกลับคืนให้กับสมาชิก 2. ธุรกิจ Join&Coin ใช้การกระจายสินค้าในรูปแบบร้านสะดวกซื้อโดยการขยายสาขาให้ครอบคลุมในพื้นที่ต่างๆที่มีสมาชิกและเครือข่ายผู้บริโภคของเราอยู่นั่นเองและสุดท้ายครับธุรกิจ Join&Coin ใช้การจ่ายผลตอบแทนในรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย โดยการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคหุ้นส่วนหรือสมาชิกมาร่วมเป็นเจ้าของร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขยายธุรกิจซื้อกินซื้อใช้สะสมคะแนนเพื่อนำคะแนนที่ได้นั้นไปคำนวณเป็นผลตอบแทนตามแผนการตลาดด้วยองค์ประกอบ3องค์ประกอบนี้ทำให้ Join&Coin คือ ธุรกิจเครือข่ายสหกรณ์สะดวกซื้อหรือห้างขายตรงสะดวกซื้อนั่นเองครับถ้าทุกท่านยังนึกภาพไม่ออกผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้พิจารณาภาพนี้ดูนะครับด้านซ้ายผมเชื่อว่าหลายคนเข้าใจอยู่แล้วด้วยฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเราไปซื้อสินค้าเราก็ได้สินค้าถูกต้องไหมครับแน่นอนส่วนด้านขวาครับอย่างที่เราบอกว่า เราเปรียบเสมือนหุ้นส่วนครับในเมื่อเป็นหุ้นส่วนเราก็มีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งจากผลกำไรจากยอดขายของร้านสะดวกซื้อที่ชื่อว่า J&C Shop ที่มีสาขามากกว่า50สาขาทั่วประเทศแล้วณขณะนี้นะครับและในอนาคตครับ จะขยายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน AEC นี่คือรูปแบบของธุรกิจ Join&Coin นั่นเองเดี๋ยวผมจะพาไปชม ลักษณะของร้านสะดวกซื้อที่ผมได้กล่าวมาเบื้องต้นนะครับ ถ้าหลายๆคนไม่ได้สังเกตอะไรเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเสมือนกับมินิมาร์ททั่วๆไปใช่ครับเหมือนกับมินิมาร์ททั่วๆไปแต่มีมูลค่าที่มากกว่าการซื้อขายนั่นคือโอกาสทางธุรกิจที่เราสามารถขยายหรือบอกต่อได้โดยการเปลี่ยนที่ซื้อเท่านั้นเองนะครับโดยภายในร้านเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับมินิมาร์ททั่วๆไปนั่นเองมีเคาน์เตอร์ชำระสินค้า มี shelf วางสินค้าโดยแยกเป็นหมวดหมู่นะครับซึ่งสินค้าก็เป็นสินค้าทั่วๆไปตามท้องตลาดครับสินค้าราคาเท่าเทียมกันเลย เราไม่ได้เปลี่ยนยี่ห้อเลยนะครับเราแค่เปลี่ยนที่ซื้อเท่านั้นเองมาซื้อในร้านสะดวกซื้อที่ชื่อว่า JC Shop เพื่อสะสมคะแนนแล้วนำคะแนนที่ได้นั้นไปปันผลเป็นเงินคืนด้วยตัวสินค้าต่างๆเหล่านี้ที่ท่านใช้กันอยู่เป็นประจำถูกต้องไหมครับแล้วนำคะแนนที่ได้จากการซื้อขายมาคำนวณเป็นผลตอบแทนดังกล่าวนี้นั่นเองนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมีธุรกิจแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอใช่ครับมีธุรกิจนี้เกิดขึ้นแล้วและเป็นธุรกิจเดียวที่นำรูปแบบของร้านสะดวกซื้อมาร่วมกับธุรกิจเครือข่ายนะครับโดยสินค้าต่างๆเหล่านี้มีเยอะแยะมากมายเลยแล้วสินค้ามาจากไหนเยอะแยะเลย ต้องบอกว่าธุรกิจ Join&Coin เปิดโอกาสให้กับซัพพลายเออร์หรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่มีสินค้าอยู่แล้วที่ได้รับรองตามมาตรฐานเนี่ยได้ นำมาร่วมจอยกับเรา โดยนำมาวางจำหน่ายในร้านสะดวกซื้อแล้วก็นำมาเข้ากระบวนการ แปลงเป็นคะแนนของสินค้าแต่ละชิ้นแล้วก็จัดจำหน่ายในรูปแบบของธุรกิจ Join&Coin นั่นเองและสินค้าต่างๆก็จะมีคะแนนที่แตกต่างกันออกไป โดยตัวอย่างสินค้านี้ครับก็คือสินค้าทั่วไปนะครับขนมขบเคี้ยวก็มีคะแนนก็จากการซื้อขายเนี่ย ก็ได้รับคะแนนเกิดขึ้นซึ่งถ้าพูดถึงธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงทั่วๆไปการที่เราจะได้คะแนนแต่ละคะแนนเนี่ยเราต้องซื้ออะไรครับ ต้องซื้อสินค้าของบริษัทนั้นๆต้องซื้ออาหารเสริมซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับเราสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับธุรกิจ Join&Coin เองนั่นคือสินค้าทั่วๆไปที่มาของคะแนนนั่นคือได้จากการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับที่ผมจะสื่อก็คือการได้คะแนนมานั้นที่มาแตกต่างกันทำให้ง่ายต่อการขยายธุรกิจทำให้ง่ายต่อการบอกต่อนั่นเอง และถามว่าธุรกิจ Join&Coin เป็นธุรกิจขายตรงแล้วมีสินค้าเป็นของตัวเองไหมมีสินค้าเป็นของตัวเองแน่นอนครับเริ่มต้นธุรกิจ Join&Coin ก็คือธุรกิจขายตรงทั่วๆไป เป็นธุรกิจขายตรงสัญชาติไทยนะครับโดยมียาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงเนี่ยเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับที่ไว้สำหรับดูแลและบำรุงทั้ง9ระบบของร่างกายและเป็นสินค้าแรกที่ขยับขยายธุรกิจจาก เริ่มต้นมาทุกวันนี้กว่า1ทศวรรษแล้วได้เปลี่ยนโฉมธุรกิจขายตรงเป็นในลักษณะของร้านสะดวกซื้อดังกล่าวที่ผมได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากสินค้าทั่วไปที่เราได้เห็นนะครับ เรายังมีในเรื่องของบริการอีกด้วยนะครับประกันภัยประกันอุบัติเหตุพรบและนี่ก็คือตัวอย่างพรบนะครับที่สมาชิกของเราได้ไปต่อพรบมาซึ่งพรบเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนต่ออยู่ทุกปีอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ นี่คือราคาที่เสียไป มูลค่าที่มากกว่าได้กลับมาก็คืออะไรครับได้คะแนนครับและนำคะแนนนี้แหละครับไปปันผลตามแผนการตลาด นะครับมีประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุซึ่งบริษัทประกันก็คือบริษัททั่วๆไปที่หลายๆคนรู้จักนะครับเพียงแต่ว่าเขามาร่วมเป็น partner กับเราครับทำการตลาดในลักษณะของ ธุรกิจเครือข่าย ร่วมกับธุรกิจ Join&Coin นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นยังมีในลักษณะของบริการเติมเงินโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย และตอนนี้เนี่ยเรากำลังพัฒนาระบบชำระเงิน ค่าสาธารณูปโภคอุปโภคนะครับ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าบัตรเครดิต ค่าอินเทอร์เน็ต อย่างที่บอกครับว่าเรา จ่ายสิ่งเหล่านี้ก็อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เราแค่เปลี่ยนที่จ่ายเปลี่ยนที่ซื้อ แล้วก็สะสมคะแนนกันไปในกรณีที่เราเป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็เอาคะแนนนั้นไปปันผลตามแผนการตลาด เท่านั้นยังไม่พอครับ เราเชื่อว่าคนไทยรักการสะสม นะครับ สังเกตได้จากการสะสมสแตมป์หรือว่า สะสมเล็กๆน้อยๆ Join&Coin ก็เห็นความสำคัญถึงจุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีคะแนนให้สะสมครับ ทุกๆ 25 บาท เราก็จะได้รับ 1 SV 1 SV ก็เปรียบเสมือนกับสแตมป์1ดวงนะครับ เมื่อเราซื้อกินซื้อใช้สะสมไปก็มีคะแนน SV เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคะแนน SV ครบตามสินค้าต่างๆ เราก็สามารถที่จะนำไปแลกสินค้าเหล่านั้นมาเป็น ของเราได้เลยนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ธุรกิจ Join&Coin คือธุรกิจเครือข่ายขายตรงสะดวกซื้อ ที่มีนโยบายที่ว่าแปลงทุกรายจ่ายให้กลายเป็นรายรับกลับคืนให้กับสมาชิก โดยมีสินค้าที่หลากหลายครอบคลุมทุกหมวดหมู่การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเลย ไม่ว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเสริมความงามอาหารเสริมสินค้าทางการเกษตร สินค้าเกี่ยวกับรถยนต์ ต้องบอกมีครอบคลุมทุกการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเลยนะครับ และถามว่าเฮ้ยธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมีการบังคับรักษายอดหรือเปล่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหลายๆคนที่ผ่านธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงมาเนี่ยเจ็บปวดจากการถูกบังคับรักษายอดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะบริษัทมีการกำหนดว่าคุณจะต้องมียอดบริโภคเท่านั้น มียอดบริโภคเท่านี้ในราคาเท่านั้นนะครับ คุณสบายใจได้เลยครับ เพราะธุรกิจ Join&Coin ไม่มีการบังคับรักษายอดเหมือนกับบริษัทอื่น แต่มีการรักษาสิทธิ์ครับอ้าวแล้วมันต่างกันยังไงล่ะ ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าในด้วยรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงเนี่ย ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ จะต้องมีการบริโภคซ้ำต้องมีสินค้าที่จับต้องได้นะครับ ก็เลยไม่แปลกใจอะไรนะครับว่าทำไมหลาย ๆ บริษัทจึงมีการบังคับรักษายอด เพราะเขาต้องการให้มีการบริโภคซ้ำแต่ด้วยการรักษายอดนั้นนะครับ ก็คือการกำหนดว่าในแต่ละเดือนคุณจะต้องมีคะแนนส่วนตัวเท่าไหร่ คุณจะต้องซื้อสินค้าชิ้นใด คุณจะต้องซื้อสินค้าในราคาเท่าไหร่ อันนั้นคือการบังคับรักษายอดถูกต้องไหมครับ แต่สำหรับ Join&Coin มีการรักษาสิทธิ์ รักษาสิทธิ์คือการบริโภคซ้ำเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่มีการกำหนด เราไม่มีการบังคับราคา ไม่มีการกำหนดสินค้าคุณจะต้องซื้ออะไร ขอเพียงแค่มีการบริโภคซ้ำเท่านั้นเอง ให้มีการเคลื่อนไหวในรหัสหรือในศูนย์ธุรกิจของเรานะครับ คุณจะซื้อสินค้าอะไรก็ได้ครับที่มีคะแนน คุณจะซื้อมาม่ากะปิปลากระป๋องหรือว่าคุณซื้อน้ำเปล่าที่มีคะแนน เพื่อให้มีการเคลื่อนไหวในศูนย์ธุรกิจนั้นๆ นั่นคือการรักษาสิทธิ์แล้ว และถามว่าบังคับไหมก็ไม่มีการบังคับเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าเมื่อศูนย์ธุรกิจนั้นๆของเราเนี่ยมีรายได้ บริษัทก็จะยังไม่ได้จ่ายรายได้นั้นให้กับเรา จนกว่าเราจะมีการบริโภคซ้ำหรือว่ามีการเคลื่อนไหวในศูนย์ธุรกิจ บริษัทจึงจะโอนคอมมิชชั่นหรือว่าโอนรายได้นั้นให้กับเราทีหลัง นะครับ และถามว่าไม่มีการบังคับรักษายอดแล้ว จะมั่นคงได้ยังไง จะเอาเงินจากไหนมาจ่าย ผมจะพาไปดูรูปแบบของธุรกิจทั่วๆไปกันก่อน นะครับ ว่าที่มาของรายได้ของเราเนี่ยจะมาจากจุดไหนได้บ้าง เริ่มต้นเลยนะครับ ผู้ผลิตสินค้าเนี่ยมีต้นทุนมาแล้วล่ะครับ 30% แต่กว่าจะถึงผู้บริโภคแล้วมีกำไรเนี่ยก็ต้องผ่านอะไรครับ ผ่านค้าส่ง ผ่านค้าปลีก ก็มีค่าโฆษณาค่าการตลาด ในส่วนนี้ก็ปาเข้าไปแล้วครับ 70% ซึ่งรวมแล้วก็ไปถึงมือผู้บริโภคเนี่ย 100% พอดีนะครับ แต่สำหรับธุรกิจ Join&Coin เองก็แน่นอนครับ มีต้นทุนจากผู้ผลิตมาอยู่แล้ว 30% บริษัท Join&Coin รับหน้าที่ในการดูแลบริหารจัดการสินค้าให้กับเรา แล้วตัวเราเนี่ยแหละครับ หรือสมาชิกหรือหุ้นส่วน หรือนักขายเนี่ยทำหน้าที่เป็น ผู้ประชาสัมพันธ์ ใช้ดีแล้วบอกต่อขับเคลื่อนสินค้าเนี่ยไปยังผู้บริโภคนะครับ ก็ไปถึงมือผู้บริโภค 100% อยู่ดี เพราะฉะนั้นส่วนต่างที่เราจะได้รับเนี่ยนะครับสูงถึง 70% กันเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเราไม่มีค่าโฆษณาไง เราใช้ตัวเราเองเป็นนักการตลาด เป็นผู้ประชาสัมพันธ์ หรือเป็นนักขายเนี่ยแหละครับ แทนที่อะไรจะต้องไปผ่านค้าส่งค้าปลีก ใช้ตัวเราเนี่ยแหละ นะครับ ขับเคลื่อนสินค้าไปยังผู้บริโภค และนี่คือที่มาของรายได้นะครับ เพราะว่าเรารู้ดีครับ ถ้าวันนี้มีห้าง Big Bang นะครับที่หลายๆคนรู้จักไปตั้งหน้าปากซอยกับห้าง JNC Shop ไปตั้งใกล้ๆกัน ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะครับ คนส่วนมากจะเข้าห้าง Big Bang ที่เคยรู้จักที่เคยจับจ่ายใช้สอยกันอยู่เป็นประจำถูกต้องไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าห้างต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์มีการโฆษณา จนเป็นที่ติดตลาดและติดตาแล้วก็ด้วยความคุ้นเคยก็ไปจับจ่ายใช้สอยในห้างนั้นนะครับ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าถ้ามาซื้อในห้างสะดวกซื้อของ Join&Coin แล้วคุณจะได้เงินปันผลเป็นเงินคืนนะ คุณจะมีคะแนนสะสม ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าการซื้อขายสินค้า แต่เป็นโอกาสทางธุรกิจที่เราเปรียบเสมือนหนึ่งในหุ้นส่วนที่พร้อมที่จะขยายธุรกิจต่อไปได้ เพราะฉะนั้น Join&Coin ก็ต้องการบุคคลที่จะมาช่วยในเรื่องของประชาสัมพันธ์ครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วน เป็นนักขาย เป็นนักการตลาด นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ ประชาสัมพันธ์บอกต่อไปยังกลุ่มลูกค้า หรือผู้บริโภคที่เขาต้องการจะมีรายได้ หรือต้องการที่จะแปลงรายจ่ายเป็นรายรับ เพื่อให้เห็นถึงโอกาส เพื่อให้เห็นคุณค่าที่มากกว่าที่ Join&Coin คัดสรรและสร้างขึ้นมานะครับ โดยประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มลูกค้า แล้วก็สร้างฐานลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน เมื่อรู้อย่างนี้แล้วว่าเมื่อเราซื้อสินค้าใน Join&Coin แล้วได้เงินคืนคราวนี้แหละครับเราก็จะเห็นโอกาสเราก็จะไปซื้อในห้าง J&C Shop ของเรา หรือห้างขายตรงสะดวกซื้อที่เราสร้างขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้นลองถามตัวเองดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราเหมาะสมกับคนกลุ่มนี้หรือเปล่า เราเหมาะสมกับการที่เป็นหุ้นส่วนห้างหรือเปล่า เราเหมาะสมที่เป็นนักการตลาดหรือเปล่า เราเหมาะสมที่เป็นนักขายหรือเปล่านะครับ ถ้าคำตอบคือเราใช่เราเหมาะสมยินดีต้อนรับนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจขยายธุรกิจไปด้วยกัน เพราะเราคือหุ้นส่วนและเป็นหนึ่งในเจ้าของที่มีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งของผลกำไรที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ และทุกวันนี้ครับเราขยายสาขาไปในประเทศไทยเนี่ยมากกว่า 50 สาขาแล้ว และอีก 3 ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ กัมพูชา มาเลเซีย แล้วก็ประเทศพม่า และถามว่า ถ้าจังหวัดฉันหรือในพื้นที่ฉันไม่มีสาขาเนี่ยฉันจะทำธุรกิจได้ยังไง ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะธุรกิจ Join&Coin เข้าใจถึงจุดนี้ดี ว่าเรายังขยายสาขาไม่ได้ครอบคลุม แต่อนาคตเราสามารถขยายได้ครอบคลุมแน่นอน เราจึงมีระบบ e-wallet หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ครับไว้ให้สมาชิกเนี่ยได้สั่งซื้อสินค้าหรือว่าทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อขายสินค้า การรับสมัครสมาชิก นะครับ การโอนเงินต่างๆ สามารถทำธุรกรรมผ่านระบบออนไลน์ได้เลย เพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้เลยครับ เพราะ Join&Coin ได้ออกแบบเครื่องมือมาไว้คอยสนับสนุนไว้คอยอำนวยความสะดวกในการขยายธุรกิจของสมาชิกไว้ให้อยู่แล้วนะครับ นี่คือ e-wallet เท่านั้นยังไม่พอ เราก็ยังมีแอปพลิเคชันเสริมสำหรับผู้ที่ใช้สมาร์ทโฟนเป็นกิจวัตรประจำวัน ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาใช้ได้นะครับนั่นก็คือ JCM Commerce ก็สามารถทำธุรกรรมได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเติมเงินโทรศัพท์มือถือชำระบิลต่างๆชำระค่าสินค้าซื้อขายสินค้า หรือว่าจะโอนเงินก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยสินค้าที่อยู่ในแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็สินค้าทั่วไปตามร้านสะดวกซื้อ ถ้าเรานึกง่ายๆนะครับว่า Join&Coin เนี่ยคือร้านสะดวกซื้อที่ชื่อว่า JNC Shop ถูกต้องไหมครับ ส่วน JCM Commerce นี่ก็คือการย่อร้านสะดวกซื้อมาไว้ในมือถือของเรานั่นเองทำให้เราจับจ่ายใช้สอยหรือว่าสั่งซื้อสินค้าต่างๆ เหล่านี้ แล้วให้บริษัทจัดส่งไปยังบ้านคุณได้เลยนะครับ เราก็จะมีค่าจัดส่งเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยในกรุงเทพหรือว่าอำเภอเมืองเนี่ยก็คิดค่าจัดส่ง 100 บาทนะครับ ต่างจังหวัดก็คิดค่าจัดส่ง 200 บาท ราคานี้ต่อ 1 กล่องนะครับ 1 กล่องสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 35 กิโลกรัมกันเลย และทุกวันนี้เราสามารถจะส่งไปได้ทั่วประเทศแล้วนะครับ แต่เพียงแค่ว่าราคาที่เราจะส่งไปยังต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมาคำนวณกันแต่ละครั้งนะครับ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มีภาษีหรือว่ามูลค่าที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นแต่สำหรับในประเทศไทยก็คือเรทดังกล่าวเมื่อสักครู่นี้ได้เลย เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้รู้จักรูปแบบของธุรกิจ Join&Coin มาแล้ว อยากจะเป็นหุ้นส่วนไหมครับ หรือบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ผมขอสรุปสั้นๆง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Join&Coin คืออะไร Join&Coin เป็นได้มากกว่าธุรกิจเครือข่าย Join&Coin เป็นได้มากกว่าห้างขายตรงสะดวกซื้อ Join&Coin เป็นได้มากกว่าการซื้อขายสินค้า ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองที่เราเลือกครับว่าเราจะมอง Join&Coin ในมุมมองไหน อาจจะมองในลักษณะของห้างสรรพสินค้า อาจจะมองในธุรกิจเครือข่าย หรืออาจจะมองในธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ ถ้าวันนี้คุณมอง Join&Coin คือห้างสรรพสินค้า แต่ขอให้รู้ไว้นะครับว่าเป็นห้างสรรพสินค้าเดียวที่ดำเนินธุรกิจและจ่ายผลตอบแทนในรูปแบบของสหกรณ์เครือข่าย หรือคุณจะมอง Join&Coin คือธุรกิจเครือข่าย แต่ก็ขอให้รู้ไว้นะครับว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายเดียวที่ดำเนินธุรกิจและทำการตลาดในรูปแบบของห้างสรรพสินค้า หรือคุณจะมอง Join&Coin คือธุรกิจแฟรนไชส์ ก็เป็นธุรกิจแฟรนไชส์เดียวที่มีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งจากแฟรนไชส์ที่เราขยายไป เราก็สามารถขยายแฟรนไชส์ต่อไปได้ คิดง่ายๆครับ ถ้าวันนี้เนี่ยเราต้องการจะซื้อแฟรนไชส์สักแฟรนไชส์หนึ่งอะไรก็ได้คำถามคือเราไปจ่ายเงินเขาถูกต้องไหมครับ เราก็ได้แฟรนไชส์ในเรื่องของอุปกรณ์ทำมาหากิน ไม่ว่าเป็นสินค้าหรือบริการต่างๆ ที่แฟรนไชส์นั้นๆจะเตรียมไว้ให้คำถามคือเราสามารถขยายต่อได้ไหมครับ ก็ไม่ได้ ในเมื่อขยายต่อไม่ได้ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ส่วนแบ่งของกำไรแฟรนไชส์อื่น แต่สำหรับ Join&Coin สามารถขยายต่อได้ไม่จำกัด แล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งของแฟรนไชส์ที่ขยายไปอีกด้วย หรือที่เรียกง่ายๆว่าแฟรนไชส์เหนือแฟรนไชส์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Join&Coin เป็นให้คุณได้มากกว่าขึ้นอยู่กับมุมมองที่คุณเลือกครับ และสำหรับวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่วิดีโอตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ